ก็รู้แค่ตรงนี้
อืม
มันเป็นตัวใหม่กับตัวเก่า
ครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ CRV Gen สาม ครับ สตาร์ทไม่ติด เราก็นึกว่าแบตหมด พอเริ่มสตาร์ทก็ยังไงก็ยังคิดว่าแบตหมด แต่ว่ามันมีมุมมองหนึ่งที่คิดว่า เอ๊ะ มันน่าจะเป็นอย่างอื่นหรือเปล่า เพราะว่ารู้สึกว่าไฟหน้าจอเนี่ยมันไม่วูบ ถ้ากรณีแบตหมดเนี่ยไฟหน้าจอมันจะวูบวาบวูบวาบนะครับ ทีนี้ก็ อาศัย <laughs> ช่างแบตที่เคยดูแลนะครับ ก็ติดต่อเขาไปบังเอิญช่วงปีใหม่ด้วย แล้วเขาก็ ประสานเหมือนกับว่าทีมมา ให้เปลี่ยนแบตนะครับ เราก็ถ่ายรูปรถไปส่ง location ไป ปรากฏว่าพอช่างมาสิ่งที่พบก็คือไม่ใช่แบตครับ เป็นที่ไดสตาร์ทไม่ใช่ไดชาร์จนะครับ ไดสตาร์ทนั่นเองครับ ช่วงปีใหม่ก็เหนื่อยหน่อยครับ ในการที่จะหาคนมาเพื่อที่จะมาซ่อม แต่ว่า สุดท้ายแล้วก็จัดการได้ครับ กับงบประมาณจริงๆแล้วก็ประมาณ หกพัน กว่าบาท ซึ่งไม่แพงนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนไดใหม่เก็บไดเก่าไว้นะครับ ไดสตาร์ทแล้วก็ อุดหนุนเปลี่ยนแบตเตอรี่เขาด้วยนะครับ ก็ถือว่าราคาไม่แพง แล้วก็เขาบอกว่าไดสตาร์ทเนี่ยสามารถเก็บอันเก่ามาเพื่อที่จะมาเปลี่ยนไส้แบตหรือไส้อะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ แต่ช่างเขาแนะนำว่าถ้าจะให้ดีก็คือเบิกศูนย์เลย แล้วเราก็สามารถใช้ไปแบบยาวๆเป็น สิบ ปี คันนี้เนี่ยไดสตาร์ทเพิ่งเปลี่ยนก็คือน่าจะปีที่ สิบสาม มั้งครับ สิบ ประมาณปีที่ สิบสาม สิบสี่ เลยคิดว่าถ้าเปลี่ยนของแท้ก็ดี แต่ว่าช่วงปีใหม่ไม่สามารถประสานเพื่อให้ได้ของแท้ได้เลยได้ของเทียบมาครับ แล้วก็ไดสตาร์ทของ CRV สามารถใช้กับ Civic นะครับในเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย หรือ หนึ่งจุดแปด ได้ ก็เลย ค่อนข้างมีอะไหล่เทียบค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะทนอยู่กับเราได้นานแค่ไหน เดี๋ยวผมพยายามจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูสถานการณ์ตอนรถผมที่พบว่ามัน สตาร์ทไม่ติดมีอาการยังไงนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไป ในสถานการณ์ที่สตาร์ทไม่ติดครับ
ก็ดูแค่ตรงนี้
อืม
มันเป็นตัวใหม่กับตัวเก่า
เออ